ถ้าถ้าอย่างนี้อยากจะถาม ในแง่ของ ที่ที่อาจารย์บอกว่าคือน่าสนใจยังอยากสนใจในที่อาจารย์บอกว่าได้ลูกค้าเป็นคนสอนให้อาจารย์เป็นโค้ชซึ่งซึ่งทำไมเหตุผลอะไรที่ลูกค้าถึงตัดสินใจที่จะ
อืมอืม
เลือกอาจารย์เป็นโค้ชและพร้อมที่จะสอนอาจารย์
ในช่วงต้องไปถามลูกค้านะผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าคุณนายต้องช่วยผมทำ
ค่ะ
research หน่อย
อืม
แต่ถ้าถามในในความเห็นของผม ผมก็คิดว่าลูกค้าก็คง ดูว่า เราเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนื่องจากผมเขียนคอลัมน์มาสิบกว่าปีใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจำนวนมากเลยเนี่ย ว่าไปแล้วส่วนใหญ่ของงานที่เข้ามาเนี่ยมาจากคนอ่านคอลัมน์ ตอบคำถามคุณยาวนิดนึงนะ
ค่ะค่ะดีค่ะ
คือ พวกเราถ้าเคยอ่านคอลัมน์ นะ บทความเนี่ยถ้าสมมุติคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยศรัทธาในคนเขียนนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าเออ เขาเขาพูดอะไรมาก็เชื่อหมด
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาลูกค้า ที่พออ่านคอลัมน์นานๆเวลาเจอกันหลายคนเนี่ยก็มักจะบอกเหมือนรู้จักกันมานานแล้ว
อืม
เพราะว่าคอลัมน์ผมมันเป็น conversation พูดคุย
ค่ะ
ก็เหมือนกับเขาได้คุยกับเรามานานแล้ว รู้จักและ value ต่างๆมันก็สะท้อนไปในเรื่องที่เราเขียนเนี่ยนะตัวตนของเรานะครับ งั้นพอเจอกันเนี่ยเขาก็ จะหนึ่งรู้จัก value ของเราจากงานเขียนสองเขารู้จักว่าเราเคยทำอะไรนะได้มาบ้างนะครับ
ค่ะ
สามเขาก็รู้จักว่าศักยภาพของเราน่าจะทำอะไรได้บ้างจากการอ่าน ยกตัวอย่างเช่น ที่คอเกตเนี่ยเขาเห็นว่าเราเขียนเกี่ยวกับเรื่อง cross cultural แนะนำคนต่างชาติให้ทำงานคนไทยเยอะฉะนั้นเนี่ย core competency ตัวนี้น่าจะช่วยโค้ช นะแทนขนาดเขียนคอลัมน์คนอ่าน ยังเอาไป work ได้ฉะนั้นถ้าคุยกันตัวต่อตัวน่าจะทำให้คน เข้าใจคนไทยมากขึ้นได้อันนี้อันนี้ก็ผมเข้าใจว่านั่นเป็นปัจจัย กรณีที่สองอย่างเคสของที่ Big C เขาบอกว่า โค้ชคนไทยที่ไม่ assertive ให้ assertive เนี่ยเขาให้คอลัมน์ของผมมันก็เขียนในแนวนี้อยู่เขาก็คงมองว่าเออถ้าเขียนแล้วคนอ่านแล้วเวียนไปแล้วหลายคนก็บอกดีนะคุณทอมไอ้คอลัมน์แบบนี้ช่วยอะไรช่วยเราเข้าใจ ฉะนั้นถ้าเกิดให้มาโค้ชตัวต่อตัวเนี่ยน่าจะทำได้เพราะขนาดอ่านยังทำได้ผมเข้าใจว่าไอ้ประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้คนเห็นศักยภาพของเราก่อนที่เราจะเข้าใจตัวเอง
ค่ะ
นะ
งั้นถ้าจะสรุปว่าทำที่ทำให้อาจารย์สามารถมามีทำอาชีพโค้ชได้ก็เริ่มต้นจากงานเขียนคอลัมน์ของอาจารย์ที่
ใช่
ผู้อ่านเขาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถของอาจารย์
ใช่
เขาก็เลยพร้อมที่อยากจะให้โอกาสอาจารย์ได้
อืม
แสดงใช้ศักยภาพในความรู้ที่มีอยู่ในแง่ของการที่เอามาทำกับ ผู้ร่วมงานของเขาหรือคนในองค์กรของเขา
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
จุดเริ่มคงเป็นอย่างนั้นแล้วพอผมทำแล้วก็เขียน ใช่ไหมทำเสร็จแล้วก็เขียนเคสต่างๆแต่ว่าก็ ต้องปกป้องตัวคนคนรายชื่อนะ เรื่องที่เขียนก็ ส่วนหนึ่งก็มา มาจากหนังสือในต่างประเทศสถานการณ์คล้ายๆกันแล้วก็เล่าจากเคสหนังสือเหล่านั้นใช่ไหมครับแล้วก็โค้ดที่มาแล้วก็แสดงความเห็นไป เนี่ยครับแล้วก็อย่างตอนนี้ผมทำมาสัก เจ็ดแปด ปีแล้วเรื่องที่เคยทำ เจ็ดแปด ปีที่แล้วคนก็ กระจัดกระจายไปหมดแล้วที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วที่เป็นคนไทยก็ได้ดิบได้ดีไปแล้วนะเราก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเขียนมาตกแต่งตัวละครนิดหน่อยนะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนเห็นภาพว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเขาอ่านแล้วเขาก็เออมีนิดคล้ายๆกันอย่างนี้นะคุณเกรียงศักดิ์มาช่วยเราหน่อยสิ
อืม
นะครับ
ถ้าจะพูดไปแล้วถ้าแสดงว่าคนที่จะเขียนคอลัมน์ได้ก็ต้องมีความรู้มีประสบการณ์ที่ เยอะมากพอสมควรใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะส่งเสริมให้การเขียนคอลัมน์ประสบความสำเร็จ
อ่าใช่ในเคสของผมนะในเคสของผมก็คือ ผมก็เขียนคอลัมน์จากเรื่องจริง และ ตำราที่อ่านวิชาการที่อ่าน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจริงเอาเรื่อง สามสี่ คนมาเรื่องของคนมันมี pattern อยู่ไม่กี่อย่างถ้าดูดีๆในในแง่ของสถานการณ์ในการทำงานนะครับ
นี่อยากถามว่าทุกครั้งที่อาจารย์จะเริ่มการโค้ชหรืออะไรเนี่ยอาจารย์มีแบบว่าตั้งเป้าหมายไว้ก่อนไหมคะว่าผลออกมาต้องเป็นอย่างไรคาดหวังอะไรกับการโค้ชในแต่ละครั้ง
มีนะมี ซึ่งอาจจะสูงเกินไปด้วยซ้ำไปผมผมคิดว่า เวลา ก่อนพูดถึงตั้งเป้าหมายผมอาจจะเล่ากระบวนการที่ผมทำดีกว่านะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะได้เห็นภาพว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ย นะสิ่งที่ ข้อดีของผมคือว่าจะมีลูกค้าอ่านจากหนังสือพิมพ์เขาก็อีเมลมาเองนะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือลูกค้าแนะนำใช้ไปแล้วดีเขาก็แนะนำเพิ่มในบริษัทเขา หลายครั้งก็บริษัทอื่นๆผมก็ถามเนี่ยรู้จักผมได้ยังไงเขาบอกว่าได้เบอร์อาจารย์มาจากบริษัทนี้นะได้เบอร์อาจารย์มาจากบริษัทนี้นะครับเพราะว่าเขาแนะนำมาฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นข้อได้เปรียบนิดนึงคือว่า มันเป็นการเริ่ม ธุรกิจโดยที่เราไม่ได้ไป canvas ภาษาการขายคือเราไม่ได้ไปนอกดอไปพยายามโปรโมตตัวเอง
อืม
พอคนก็ไม่ค่อยมีการ์ดเรื่องว่าเฮ้ยอันนี้มันจะมาขายของมันเริ่มมาจากคนได้ยิน ชื่อรู้จักชื่อมาจาก บุคคลอื่นส่วนใหญ่หรืออ่านแล้วคิดว่าเออคนนี้ เพราะส่วนใหญ่คอลัมน์ที่ผม ติดต่อมาแล้วจากจากหนังสือพิมพ์พอไปคุยนะอ่านมาหลายปีแล้วนะแล้วถึงจุดหนึ่งคิดว่าเออตรงนี้เรามีเรามีสถานการณ์ที่คุณน่าช่วยได้นะ นั้นมันก็เริ่มมาจากจุดที่ลูกค้าเป็นคนติดต่อเข้ามานะ พอไปเจอปุ๊บเนี่ยผมก็จะเล่าว่ากระบวนการเป็นอย่างนี้นะคือว่าอันที่หนึ่งเลยเราจะคุยกับเจ้าตัวก่อนเลย คนที่จะถูกโค้ชนะโค้ชชี่เนี่ยนะแล้วให้เจ้าตัวเป็นคนตัดสินใจเลือก ว่าเขาอยากจะ มี process การโค้ชไหม นะอันแล้วก็เขาอยากจะมีเนี่ยอยากให้ผมเป็นคนโค้ชไหม เพราะประสบการณ์ที่ทำมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยเรียนรู้ว่า เราไม่สามารถจะเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าเป็นบริษัทเนี่ยถ้าผู้บริหารหรือนายหรือ เอช อาร์ organize เรื่องนี้ให้ใครเนี่ย โอกาสที่คนส่วนใหญ่จะ ไม่ประสบความสำเร็จจากกระบวนการนี้มีสูงมาก
อืมค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะถ้าถ้ารายที่ถูกบังคับให้โค้ชเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การันตีไม่ success นะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเริ่มอย่างนี้เลยว่ากระบวนการคือถ้าใครติดต่อมาผมก็จะถามก่อนเลยว่าเจ้าตัวเขา เขา รู้สึกยังไงเรื่องนี้ถ้าเขาไม่รู้ผมขอเจอก่อนแล้วก็เราก็ฟังว่าไอ้กระบวนการนี้มันเสียเวลาเสียเงินนะมันได้ผลคุ้มแต่ว่าโอกาสได้ผลเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าตัวตัดสินใจเรื่องนี้นะสนใจไหมครับถ้าสนใจเนี่ยลองกลับไปคิดดูไม่ต้องตอบผมเพราะธรรมชาติคนไทยจะตอบกันลำบากว่าไม่เอาคุณหรอกเนี่ยมันมันมันดูไม่ดีใช่ไหมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้านายสั่งมา เอช อาร์ ติดต่อมายิ่งยากใหญ่ที่จะปฏิเสธ ฉะนั้นผมจะคุยกับลูกค้าโดยบอกว่าลองกลับไปคิดดูนะครับแล้วผมก็แนะนำวิธีตอบปฏิเสธด้วยนะคุณมีวิธีตอบปฏิเสธอยู่หลายวิธีเช่นอันที่หนึ่งเลยงานตอนนี้เยอะมาก priority งานมาก่อนขอ pending เรื่องนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
อันที่สองคุยกันแล้วคุณไม่ถูกชะตาจริงๆคุณก็บอกกับ คนของคุณเองภายในเนี่ยบอกว่าคุยกันแล้ว chemistry ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยลง ก็
ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ง่ายตรงไปตรงมาที่สุดถ้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆและผมเคยเจอลูกค้าปฏิเสธอย่างนี้แล้วไม่เสียใจไม่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ hard feeling เรื่องปกตินะคนคุยกันแล้วมันไม่ถูก สอนศีลไม่กินกันนั้นคุณคุณเป็นคนตัดสินใจเอง
ค่ะ
นะถ้าถ้าจะ มีงานต่อก็ต้องแน่ใจว่าสอนศีลมันกินกัน
ค่ะ
นะอันที่หนึ่งคืองานยุ่งสอนศีลไม่กินกันนะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือว่าอยากลอง มีทางเลือกหลายๆทางลองคุยกับโค้ชหลายๆคนดูสิ
ค่ะ
แล้วผมแนะนำด้วยอย่าคุยผมคนเดียวนะให้ให้หาความรู้เรื่องนี้จากตลาดมันเป็นเรื่องใหม่
ค่ะค่ะ
เจ้าตัวเขารู้สึกว่าอ่าโอเค เขาตัดสินใจได้ด้วยตัวเขาเองนะเคสนี้ไม่ได้ตัดสินใจเพราะบริษัทตัดสินใจให้หรือโค้ชฟังดูแล้วอยากโค้ชคุณแทบตายเลยนะไม่ใช่ ตัวนี้มันก็จะเพิ่มโอกาส ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น สมมุติว่าเจ้าตัวตัดสินใจแล้วว่าอ่ะผมฟังดูแล้ว make sense คุยกันแล้ว ถูกชะตา next step ต้องทำยังไงครับผมบอก next step ผมจะทำสามร้อยหกสิบองศานะ ซึ่งก็คุยกับหัวหน้าคุณโดยตรง คุยกับคนข้างๆคุณสองคนหกคนนะหนึ่งหัวหน้าสองข้างๆสาม
ลูกน้อง
ข้างล่างคุณนะหนึ่งสองสามเดี่ยวๆคนละชั่วโมง สามร้อยหกสิบองศานะ
อ๋อ
แล้วก็คิดเงินนะฉะนั้นเนี่ยมันก็แพงคุณก็ต้องตัดสินใจจะเอาไม่เอา นะถ้าเอาก็สมมติหกคนเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น บาท คุยเสร็จปุ๊บผมก็จะทำ report สมมติคุณคุณสมนึกเป็น candidate ผมก็จะกลับมาบอกคุณสมนึกว่าเนี่ยผมคุยคนหกคนแล้ว มี strength stop start สาม S นะ ว่าอะไรบ้างคุณ strength คุณสมนึกคือ เรียนรู้งานทำงานเร็วนะสิ่งที่เพื่อนอยากให้หยุดคืออยากให้ stop เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะ สิ่งที่เพื่อนร่วมงานอยากให้เริ่มคือ start คือว่าชมลูกน้องที่ทำงานดีบ้าง พอผมมา สะท้อนภาพนี้เนี่ยคุณสมนึกต้องตัดสินใจทีหนึ่งนะว่าข้อมูลที่ได้จากผมเนี่ย มัน มันตรงไหม หรือไม่ตรงไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่เออยอมรับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นไปได้เหมือนกันผมอาจจะฟีดข้อมูลผิด แล้วคุณบอกว่าเออ ไม่ตรงอ่ะนะ ไม่ขอตอบ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าภาพสะท้อนไม่ตรงมันก็ตอบไม่ได้
อ๋อ
ก็เหมือนกันคุณสมนึกก็เป็นคนตัดสินใจเองนะโค้ชชี่เป็นคนตัดสินใจเองว่า จากสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเขาอยากจะทำยังไงต่อ ข้อมูลนี้มีประโยชน์ไม่ขอโค้ชต่อแล้วแต่เอาไปเตือนตัวเอง ข้อมูลนี้มีประโยชน์อยากให้ผมโค้ชเป็นหนทางที่สอง ข้อมูลนี้ไม่แน่ใจมีประโยชน์หรือเปล่า ขอหยุดไว้ก่อนอันนี้ก็แฟร์นะ
ค่ะค่ะ
ครับเจ้าตัวเขาจะรู้สึกอ๋อนี่เขาตัดสินใจเลือกตอนแรกแล้วนะสามร้อยหกสิบองศาเขารับฟังแล้วเขาก็ยังมีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกอีก
ค่ะ
ครับ ถ้าเขาตัดสินใจเลือก yes เราก็จะเริ่ม coaching
แล้วหลังจากถ้าเขาตัดสินใจว่า yes แล้ว process ต่อไปเป็นยังไงต่อคะ
อันนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะ เสนอเป็น ประมาณหกเดือนนะโปรเจกต์เนี่ยหกเดือนเจอกันเดือนละสองครั้งนะครั้งละชั่วโมงครึ่งหรือทุกสองอาทิตย์นะพูดง่ายๆหกเดือนสิบสองครั้งก็ประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจะบอกลูกค้าเลยนะว่า กระบวนการนี้สำหรับผมเนี่ยไม่ฝืนใจ นะคุณเจอกันไปสักเดือนหนึ่งแล้วบอกว่าไม่แน่ใจ ขอหยุด เข้าใจ นะหรือเจอไปสักเดือนหนึ่งผมบอกผมไม่แน่ใจแล้วผมคิดว่าผมช่วยอะไรคุณไม่ได้ผมก็จะบอกตามตรงนะว่าเฮ้ยเราเราหยุดเถอะอย่าไปต่อเลยมันไม่มีประโยชน์นะเพราะผมเชื่อว่ากลับมาที่ value ของผม integrity ว่าเราจะทำงานก็ต่อเมื่อมัน
ค่ะ
win-win ทั้งคู่นะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า win-win or no deal ใช่ไหมดีสำหรับคุณดีสำหรับผมเราไปต่อ แต่ว่าไม่ดีสำหรับคุณดีสำหรับผมอันนี้ก็ไม่ไปต่อละ นะไม่จำเป็นว่าเราต้องโอ้ยถูลู่ถูกังให้ครบเลย
แล้วแล้วจากประสบการณ์ที่อาจารย์ผ่านมาค่ะเพราะเหมือนกับดูเหมือนอาจารย์เปิดโอกาสให้ผู้ถูกโค้ชโค้ชชีเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้ตลอดเวลาเลย
อ่า
ตรงเนี้ยมีมีเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าไหร่คะที่เขาหยุดในระหว่างในแต่ละช่วงของการโค้ชอะค่ะไม่ได้ครบกระบวนการ
เอ่อผมว่าสักสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนแรกหยุดนะหมายความว่าเจอกัน meeting แรกเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านนะ
ค่ะ
พอทำสามร้อยหกสิบองศาแล้วผมก็เคยเจอประมาณสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะที่เอ่อไม่ไปต่อนะครับแล้วก็ไปได้ระหว่างทางเนี่ยก็หายไปสัก
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ สิบห้าบวกสิบห้าเนี่ยฉะนั้นเนี่ยที่จบตามตารางเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าในแง่สถิติ